สวัสดีครับพี่น้องเรามาดูนะครับใบกระเจี๊ยบใบนี้ มันเป็น อาการใบไหม้นะครับไม่ใช่เชื้อรานะครับเป็นอาการใบไหม้ จากการฉีดพวก ธาตุอาหารเสริมหรือว่ายาเคมีนะครับตอนแดดร้อนหรือว่าตอนกลางวัน หรือว่าฉีดตอนเช้าแล้วบ่ายแดดร้อนนะครับฉีดยาหนาเกินไปนะครับก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับก็คือ ไอ้ สีเขียวจะหายไปแล้วก็เป็นใบขาว กับด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ขาวๆ คล้ายกับว่าสีมันหายไป แต่ว่าเนื้อนี่มันไม่มีปัญหาอย่างอื่นนะครับนอกจากว่าใบมัน ไหม้ สีเขียวนี่หายไปทีนี้มาเทียบกับ อีกประเภทหนึ่งคือใบจุดนะครับเป็นโรคจากเชื้อรานะครับอันนี้คือใบจุด ใบจุดมักจะอยู่ที่ไม่ค่อยโดนแสงอยู่ด้านล่างๆนะครับ เป็นโรคใบจุดแต่เป็นสีน้ำตาลนะ แล้วด้านล่างของใบ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งจะถูกใบจุดนั้นจนโดน เชื้อราทำลายไปแล้วนะครับ ซึ่งใบจุดนี้ก็มักจะเกิด ช่วงที่ฝนตกชุกนะความชื้นสูงนะครับ ก็มักจะมีปัญหานี้ ซึ่งปกติจะป้องกันด้วยการฉีดไตรโคเดอร์มา ผสมกับ ยาหรืออาหารเสริมอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น อากาศชื้นมากหรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะที่จะเกิดเนี่ยก็จะเอาไม่อยู่นะครับ ซึ่งการรักษาต้องฉีดด้วยยาเคมีนะครับ ก็คือแมนโคเซป โดยทั่วไปจะเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมากหรือว่าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเนี่ย ก็อาจจะต้องฉีดยาตัวใหม่นะครับของ BASF ตัวนี้ก็จะแพงนะ ก็ขวด 210 ซีซีนี่ก็ปีที่แล้วผมทราบว่า650 บาท นะครับเป็นยานอก มีลิขสิทธิ์ นะครับ ส่วนไอ้รอยไหม้นี้ก็ ต้องปล่อยไว้อย่างนี้ครับ ถ้าขายแม่ค้าไม่เอาเราก็ต้องเด็ดทิ้งครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ